สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมดอนสาระชัยเช่นเคยนะฮะวันนี้นะครับเราก็จะมาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับงานไฟนะครับ มีแฟนเพจท่านหนึ่งนะครับ ขอผมเข้ามาเนาะพี่ช่วยสอนวิธีในการ ต่อไฟแยกเป็น3ทางหน่อย เป็นสายไฟแบบแข็ง เราจะมีวิธีในการต่ออย่างไรให้มันแน่นนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มสอนกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ทุกท่านทำการปอกสายนะครับ สายหลักของเราบริเวณที่เราต้องการแยกนะครับ ความกว้างเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ1นิ้วนะครับ โดยประมาณนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป๊ะก็ได้ ปอกไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วน วิธีในการพันนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย หลาย ๆ ท่านเนาะมือใหม่หลาย ๆ ท่านเนี่ยก็จะใช้วิธีในการม้วนมาด้านนี้ ด้านเดียว ด้านใดด้านหนึ่ง นะครับ อันนี้เนี่ยวิธีนี้เนี่ยถือว่าใช้งานได้ไหมถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่กรณีที่เราดึงแรงๆนะครับ เผลอไปดึงแรงๆเนี่ย กรณีที่เรา ร้อยใส่ในท่อเนาะ ก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ในการหลุดอยู่นะครับ วันนี้ฮะเราจะมาแบ่งปัน อีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้านำวิธีนี้ไปใช้เนี่ย รับรองว่าดึงให้ตายยังไงก็ไม่มีหลุดแน่นอนนะครับ ขั้นตอนในการพันนะครับ ให้ทุกท่านทำการ งอมาแบบนี้ในลักษณะนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ ให้ทุกท่านนำสายเส้นนี้นะครับ เส้นที่โผล่มา ม้วนกลับไปฝั่งนี้นะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็นำครีมเนี่ยมาบีบบริเวณตรงส่วนนี้เนี่ยให้แน่นนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้ว หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ รับรองว่าถ้าพันแบบนี้เนี่ย ดึงให้ตายยังไงก็ไม่มีหลุดแน่นอนนะครับ แน่นมาก โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่มาตอบกลับให้กับ แฟนเพจนะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ฮะ